สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ภูมิใจนำเสนอ ผลงานเชิดชูเกียรติคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2566 ในกิจกรรม สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ตั้งอยู่ณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทนชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม มีแผนการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทประจำปี ในด้านการเบิกจ่ายงบประมาณของปี พ.ศ. 2566 ในไตรมาสที่ 1 2 งบบริหารจำนวน 123,475 บาท เบิกจ่ายแล้ว 47,950 บาท คิดเป็นร้อยละ 38.83% เงินอุดหนุนจำนวน 68,000 เบิกจ่ายแล้วจำนวน 68,000 คิดเป็นร้อยละ 100 เงินทุนหมุนเวียนจำนวน 680,000 บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน 680,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านการเงิน หนี้เก่าปีบัญชี พ.ศ. 2556 จนถึงปี พ.ศ. 2559 มีจำนวนทั้งสิ้น 12 โครงการ คิดเป็นเงิน 842,425 บาท ดำเนินการครบแล้วจำนวน 8 โครงการ เป็นเงิน 787,485 บาท คงเหลือจำนวน 4 โครงการ เป็นเงินทั้งสิ้น 54,939 บาทจุด 31 สตางค์ จำนวนหนี้ค้างชำระลดลงคิดเป็นร้อยละ 93.48 ข้อมูลการบริหารจัดการหนี้อำเภอท่าอุเทน ณ ปัจจุบันวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 จำนวนโครงการที่อนุมัติทั้งหมด 352 โครงการ จำนวนโครงการที่เหลือ 56 โครงการ เงินที่อนุมัติไป 31,451,175 บาท ฐานลูกหนี้คงเหลือณวันที่ 1 ตุลา พ.ศ. 2565 จำนวน 3,682,921 บาท เงินต้นที่ชำระแล้วในวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 จำนวน 2,360,452 บาท จำนวนเงินที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระจำนวน 1,902,956 บาท หนี้เกินกำหนดชำระจำนวน 457,496 บาท ร้อยละการบริหารจัดการหนี้ลดลง 12.42% การติดตามหนี้ค้างชำระ ได้มีการติดตามหนี้ทางหนังสือราชการ ผ่านทางโทรศัพท์และไลน์ โดยส่งทางไปรษณีย์ให้สมาชิก ประธานกลุ่ม ผู้กู้ทุกคนได้ทราบ นอกจากนี้ยังมีการลงพื้นที่ติดตามกลุ่มผู้กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มที่ค้างชำระหนี้ รวมถึงคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งในระดับตำบลและระดับหมู่บ้าน ในการส่งเสริมและสนับสนุนสมาชิกกองทุนกลุ่มอาชีพ มีช่องทางการตลาดโดยการจัดตลาดประชารัฐ อำเภอยิ้มได้ อำเภอเคลื่อนที่ จังหวัดเคลื่อนที่ หรือหมู่บ้านชนเผ่าสวรรค์ชายโขง นอกจากนี้ยังได้มีการส่งเสริมทางด้านการตลาดออนไลน์ เช่น LINE Group Facebook และเว็บไซต์ OTOP Today เป็นต้น ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีการส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้มีความทันสมัย พร้อมยังผลักดันให้มีการลงทะเบียน OTOP เพื่อเป็นการพัฒนาสินค้าอย่างยั่งยืน การสร้างเครือข่ายอาชีพ มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเครือข่ายอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมการประกอบอาชีพของสตรี และสร้างเครือข่ายอาชีพ การติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ ได้ใช้กลไกเครือข่ายการทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้แก่ กพสม กพสต กพสอ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับหมู่บ้าน และระดับตำบล ในการติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทางด้านการส่งเสริมกลุ่มอาชีพ การติดตามการชำระหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การส่งเสริมและสนับสนุนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เราจะใช้การเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆ เช่นในภาคีเครือข่ายชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน จากสมาชิกสู่สมาชิก โซเชียลมีเดียต่างๆ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้สู่ภายนอก อาทิเช่น Facebook LINE Group เว็บไซต์ และ YouTube จำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าอุเทน แบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ ประเภทบุคคล มีสมาชิกในปี พ.ศ. 2566 จำนวน 17,534 คน โดยดำเนินการรับสมัครสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดา เพิ่มขึ้นจำนวน 545 คน คิดเป็นร้อยละ 41.92% 2. จำนวนสมาชิกประเภทองค์กร สมาชิกปี 2566 มีจำนวน 121 องค์กร คิดเป็นร้อยละ 100 3. สมาชิกขอกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียน ปี พ.ศ. 2566 จำนวน 7 โครงการ รวมเงินทั้งสิ้น 680,000 บาท สตรีที่ได้รับประโยชน์จำนวน 55 คน 4. สมาชิกประเภทองค์กรขอรับเงินสนับสนุน เป็นเงินอุดหนุนจำนวน 2 โครงการ เงินทั้งสิ้น 68,000 บาท สตรีได้รับประโยชน์จำนวน 100 คน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าอุเทน ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังการสรุปผลงานในวันนี้ ขอบคุณค่ะ